Artlist.io.
สวัสดีครับผมไลอ้อนจากช่องบุญสมรถบ้านครับวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูผมรีวิวกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน2ล้อนี่คือ Toyota Hilux REVO เป็นตัว 2.4G Prerunner เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับตัวนี้อยู่ในโฉมโมเดลปี 2018 กับราคาค่าตัวคันนี้ 529,000 บาทท่านใดที่กำลังตามหา4ประตูยกสูงโรงงานครับเป็นตัวที่จบเลยนะครับสามารถบรรทุกคนได้บรรทุกของได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ LED แล้วมีไฟ daylight ให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางก็ไม่ใช่ปัญหาของเรานะครับแถมยังได้เป็นแบรนด์ที่เป็นโตโยต้านะครับอ่ะใครที่จะรับชมรีวิวในส่วนของคันนี้นะครับรอบคันภายใน ภายนอกห้องเครื่องเดี๋ยววันนี้พามารีวิวนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคันนี้ครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับช่องบุญสมรถบ้านทั้ง YouTube Facebook และ TikTok หากใครติดตามแล้วฝากกดไลค์ก็ยังดีครับขอคนละ1ไลค์นะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมผมรีวิวสำหรับเจ้าคันนี้กันครับไปครับ เดี๋ยวมาดูสภาพภายนอกตัวรถกันนะครับนี่เดี๋ยวมาดูที่หน้าก่อนเลย หน้าเป็นแบบนี้นะครับไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED แล้วแสงสีขาวแล้วมีไฟ daylight ระหว่างตรงคิ้วตรงนี้ให้นะครับนี่ครับจะมีไฟ daylight ตรงนี้ให้ไฟโปรเจคเตอร์เป็น LED แสงสีขาวไฟเลี้ยวยังเป็นไฟหลอดอยู่นะครับในส่วนของไฟตัดหมอกก็จะเป็นแสงสีขาวนะครับก็เพิ่มทัศนวิสัยในการมองในระยะสั้นนะครับส่วนไกลก็จะเป็นไฟต่ำนะครับซึ่งเป็นไฟที่ใช้แสงจากโปรเจคเตอร์ออกมาโดยตรงเลยเพราะฉะนั้นมีความคมของเส้นนะครับจะไม่ฟ้งเหมือนไฟหลอดที่เป็นหลอดแบบนี้นะครับอันนี้คือเป็นไฟสูงไฟสูงยังเป็นไฟหลอดอยู่แต่ ไม่ได้กระทบกับการเดินทางในปัจจุบันก็คือขับไฟต่ำนะครับปกติแล้วก็ใช้ไฟต่ำอยู่แล้วสูงก็ไว้สำหรับการที่มองระยะไกลแต่ที่บอกก็คือไฟสูงเนี่ยเวลามันยิงออกมานะครับมันไม่ได้ยิงออกมาโดยตรงนะมันใช้แสงสะท้อนจากตัวโคม มันเห็นไหมครับโคมโครเมียมด้านในนะครับเขาใช้แสงสะท้อนแล้วเอาแสงสะท้อนเนี่ยกระจายออกมาเพราะฉะนั้น ความที่มันจะเป็นความคมเนี่ยมันไม่มีเท่าไฟโปรเจคเตอร์ LED แบบนี้เพราะฉะนั้นหรือว่าเหลือเฟือแล้วรวมถึงไฟตัดหมอกที่ดูระยะสั้นเนี่ยก็น่าจะเพียงพอกันแล้วนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องไปเก็บรายละเอียดใดๆนะครับฝากระโปรงเดิมประตูทุกบานเดิมหมดเลยนะครับอาจจะมีเก็บสีในส่วนของกันชนหน้ามานะครับอาจจะเป็นริ้วรอยนะครับมีริ้วรอยบ้างนะครับแต่รถได้สภาพเดิมนะน็อตแก้มซ้ายขวาไม่ขยับนะครับก็จะดูง่ายหน่อยนะครับนี่นะครับ4ประตูครับคันนี้ นะครับมีตำหนิเดี๋ยวชี้แจงให้ครับมีตำหนิเดี๋ยวชี้แจงให้ มีตำหนิในส่วนของตรงนี้นะครับในส่วนของฝาถังน้ำมันนะครับ นี่ แถบข้างตรงนี้สวยหมดเลยนะครับสวยหมดเลยมีแค่ตำหนิตรงฝาถังน้ำมัน แล้วก็เดี๋ยวดูก่อนนะ นะครับดูมุมด้านข้างครับ นี่ครับ นี่ ตำหนิมีตรงนี้ เห็นไหมครับไม่ใช่ประตูนะตรงขอบ ตรงที่ระหว่างตรงที่เราขึ้นนะครับมันก็จะเป็นเรื่องปกติเนาะตรงนี้ผม นะครับก็ไม่ทำสีเนาะเพราะว่ามันพอกระเทินนะครับก็ให้เห็นสภาพประมาณนี้นะครับส่วนบันไดข้างเนี่ยสภาพโอเคเลยสภาพสวยนะครับนี่ โอเค ตัวนี้ให้มาจากโลกสูงโรงงานอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ มีเก็บสีมาเป็นบางชิ้นแล้วก็มีเก็บฝาท้ายมานะครับ กันชนท้ายเป็นกันชนท้ายเดิมนะครับ กันชนท้ายเดิมนะครับ มีเก็บสีแค่ฝาท้ายมาเพราะว่ามันเป็นรอย ลักยิ้มตรงนี้นะครับมีรอยลักยิ้มนะครับก็เลยไปเก็บมานะครับแต่ตะเข็บเห็นหมดนะมีกล้องหลังให้นะครับนี่ เป็นรุ่นตัว G นะครับเป็นตัวท็อปนะจะได้แอร์แบ็กคู่หน้าเลยแล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction แล้วนะครับ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบลายใหม่ที่ไม่เหมือนรุ่นตัว E หรือตัว J นะครับนี่แม็กไลเนอร์เป็นแบบนี้นะครับเป็นของ Toyota เลยนะครับเป็นแบรนด์โดยตรงเลยนะครับมีริ้วรอยการใช้งานบ้างแต่ไม่หนักนะสภาพเกิน 85% สภาพเกิน 85% อันนี้คือยังไม่ล้างนะครับรถเข้ามาแล้วก็มาถ่ายเลย นะครับ อ่ะดูพวกตามเม็ดอาร์คครับนี่ครับพวกโคมเดิมตัวนี้ท่านเห็นชัดเจนนะครับ พวกโคมเดิมตัวนี้ท่านเห็นชัดเจนนะครับนี่ตัวอักษร 4R นะครับ นี่เม็ดอาร์คจะเห็นหมดนะครับต้องมีนะครับถ้าไม่มีเนี่ยรถเคยชนเคยเกิดอุบัติเหตุมานะครับทำให้เม็ดอาร์คหายนะครับ นี่นะครับตะเข็บโครงสร้าง body เดิมนะครับตามลอนกระบะเนี่ยสวยเลยนี่ครับดูลอนกระบะครับมีแค่ฝุ่นแค่ดินครับแต่ลอนกระบะสวยมากนะครับ เป็นรถบ้านใช้งานเจ้าของคนเดียวครอบครองนะครับ นี่ครับพวกตะเข็บพวกนี้เดิมหมดนะครับ นี่ครับพวกเม็ดอาร์คนะครับโคมเดิมตัว ฝาท้ายนะครับสองฝั่งมีเหมือนกันนะครับสองฝั่งเหมือนกัน นะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คครับต้องมีนะครับเม็ดอาร์คต้องมี นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่เส้นสายรอยซิลิโคนเวลาเอาเล็บจิกปุ๊บมันก็จะมีรอย เห็นไหมครับเวลาเอาเล็บจิกปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะมีรอยเล็บจิกไว้นี่ครับ นี่อย่างนี้ต้องมีนะครับ ปุ๊บปิดกันครับ แล้วก็มีทำสีตรง roll bar roll bar เนี่ยมันไม่สวยนี่ทำสีให้ใหม่เลยนะครับนี่สวยงามมากนะครับตอนนี้สวยงามเลยทั้งในและนอกเพราะว่าเวลาเขาขนของเขาใช้ตรงนี้สามารถบังแดดบังฝนได้หน่อยนะฮะทำให้ roll bar ตรงนี้เนี่ยนะครับมีอาจริ้วรอยการใช้งานนะครับก็ ทำให้เรียบร้อยนะครับแก้ไขเลยสภาพสวยมากนะครับ นี่นะครับดูสีสันรอบคันตัวรถครับสติ๊กเกอร์ Prerunner เห็นชัดเจนอันนี้ของเดิมหมดเลยครับนะครับ นี่แผงประตูเดิมติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะครับ นี่ นะครับ นี่ นะครับรอบคันเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ตำหนิสุดท้ายที่จะชี้ให้ดูก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับเหมือนกันครับรอยระหว่างคู่หน้าเนาะขึ้นใช้งานนะครับตรงนั้นก็เป็นคู่หน้าเหมือนกันนะครับแต่มาได้ข้างก็เป็นของเดิมนะครับไม่ได้มีชนหนักอะไร นะครับในส่วนของตรงตัวยางครับ ตัวนี้เป็นยางมิชลินนะครับเป็นยางมิชลินเลยนะครับ ปียางนี่ ยางสัปดาห์ที่42ปี2023ปีหนึ่งมี50กว่าก็ ยางได้ประมาณ24 25ยางประมาณ1ปีกับอีก5เดือนอ่ะตีง่ายๆนะครับอายุปียางเนี่ยประมาณ1ปีกับอีก5เดือนนะครับเพราะว่ามันปลายปี23อ่ะพอ24แล้วตอนนี้เพิ่งเดือนอะไรเดือนเมษาอยู่4-5เดือนประมาณนั้น นะครับ แม็กเป็นแม็กรีโวตัวเดิมเลยนะครับแม็กสภาพสวยนะครับแม็กสภาพสวยเป็นรีโวตัวเดิมยางมิชลินแล้วดูดอกครับ นี่ครับ ดอกยังลึกๆครับใช้งานได้อีกยาวเลยเนาะนะครับ เป็นประมาณนี้ในส่วนของเหลือด้าน ช่วงล่างครับ ยางอะไหล่ครับเป็นยางอะไหล่เดิมโรงงานเลยไม่เคยลงพื้นเลยตัวนี้ยางปี18นะครับยางปี18นะครับในส่วนของตรงเพลาท้ายนะครับลูกค้ามีพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับสภาพเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีการเกิดขึ้นสนิมนะครับ ข้อดีก็คืออายุการใช้งานยาวนานมากขึ้นนะครับนี่ครับตัวถังนะครับสภาพสวยเลยนะครับ นี่ครับ นะครับถือว่าดูแลครับนะครับมาพ่นกันสนิมนะครับก่อนเกิด ที่สนิมจะลามนะครับคือเขาพ่นก่อนที่ตั้งแต่ช่วงออกใหม่ป้ายแดงแล้วนะครับถ้าพ่นในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับช่วงล่างเป็นประมาณนี้ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับยางอะไหล่ก็เห็นชัดเจนนี่คือของเดิมจากโรงงานเลยนะครับนี่ นะครับ <coughs> มีกล้องหลังให้นะครับ รอบคันตัวรถเนาะประมาณนี้ครับเดี๋ยวมารับชมภายในตัวรถกัน นะครับกระจกเนี่ยเป็นกระจกของโตโยต้านะครับ กระจกของโตโยต้านะครับทุกบานเลย จะมีอักษร โตโยต้าติดไว้ อันนี้ก็มีอักษรโตโยต้าติดไว้นะครับก็คือมีหมดเลยนะครับเปิดประตูเข้ามาด้านในครับ นี่คือมุมมองด้านในของฝั่งทางคนขับนะครับแผงประตูสภาพสวยครับไม่มีแตกหักไม่มีร้าวนะครับ กระจกไฟฟ้าทุกบานออโต้คนขับเซ็นทรัลล็อก ควบคุมการเปิดปลดล็อกประตูเนี่ยทุกบานเลยที่ฝั่งทางคนขับกระจกปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ พับเก็บไฟฟ้านะครับสามารถใส่ขวดน้ำได้ ก็ 1.25 ลิตรครับเยอะเลย เดี๋ยวผมดื่มน้ำสักครู่ครับเสียงมันจะหายครับ <coughs> นี่ดูสภาพครับ เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนัง <coughs> นี่สามารถใส่ขวดใหญ่ได้ข้อดีใส่ขวดใหญ่ได้นะครับ นี่มาดูกันอีกรอบนึงครับมีที่ใส่ขวดน้ำแก้วน้ำตรงนี้ได้แต่อันขวดใหญ่เนี่ยใส่ไม่ได้นะ มันเยอะเกินละต้องใส่ขนาด600มิลลิลิตรนะครับขวดอีกอันนึงอ่ะอันเล็กๆที่เราใส่กินกันปกติครับขวดยาวๆเล็กๆอ่ะนะครับ ก็จะมีใส่ตรงนี้นะครับเปิดฝากระโปรงหน้ารถอยู่ตรงนี้ฝาถังน้ำมันอยู่คู่ๆกันเลยตัวนี้นี่เกียร์ออโต้นะครับ นี่เบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับปรับตัวพนักพิงเอนหน้าเอนหลังได้แล้วก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้เนาะนะครับปรับยกสูงระดับได้ต้องการขึ้นสูงอีกต้องการลงมาอีกเผื่อใครที่ ตัวต่ำตัวสูงนะครับลักษณะไม่เหมือนกันก็มีให้ปรับนะครับทั้งขึ้นทั้งลง หน้าหลัง นะครับมีหมดเบาะเป็นเบาะหนังครับเบาะไม่มีการฉีกขาดใดๆนะครับในเรื่องของความเดิมครับสติกเกอร์ลมยางนี่ครับเห็นชัดเจนเลยตามหัวน็อตไม่มีการขยับงัดแงะนะครับ นี่ พอหลังจากเข้ามาด้านในครับมีราวจับตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ด้านในเป็นประมาณนี้นี่คือพวงมาลัยโตโยต้าของเดิมเลยมีแอร์แบ็กให้นะครับอันนี้สามารถ sync กับหน้าจอเรือนไมล์ได้จะเป็นหน้าจอเรือนไมล์ที่ตัดกับดิจิตอลนะครับก็จะมีบอกในเรื่องของอัตราบริโภคน้ำมันกี่กิโลลิตรมีบอกในเรื่องของระยะทาง วิ่งอีกกี่กิโลอุณหภูมิภายนอกเท่าไหร่มีบอกนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น multifunction มันก็จะเชื่อมต่อกับหน้าจอกลางนะครับ คอนโซลหน้าครับไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดใดๆนะครับถุงลมนิรภัยได้ทั้งคู่หน้าเลยนะครับทั้งทาง คนขับแล้วก็ผู้โดยสารอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่นะครับสามารถใส่ของได้นะครับนี่นะครับพวกนี่ครับในการทำสีครับ ทำสีเป็น ซ่อมแผลเนาะนี่ครับทำสีเขียนไปเลยทำสีซ่อมแผล 5,000 บาทนี่ทำสีมานะครับสีประตูสีขาวมุกนะครับนี่ นะครับราคา 5,000 บาทนี่ก็เป็นรายการบินนะครับที่เราชี้แจงมาตั้งข้างต้นคลิปนะครับอันนี้เป็นบุ๊กคู่มือการใช้งานนะครับ <coughs> นี่ นะครับ นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาสตาร์ทรถกันหน่อยเนาะนะครับ ดูเลขไมล์ดูอะไรกันด้วยนะครับ ไม่ใช่อะไรครับร้อนครับเปิดให้มันอันนี้หน่อยครับ <coughs> ผมร้อน <laughs> นี่เข้ามาก็จะมีครับว่า Hilux ตรงนี้สวยงามมาก นะครับ มีบอกในเรื่องของอัตราบริโภคน้ำมันกี่กิโลลิตรสำหรับผมที่ผมขับนะ 9.1 กิโลลิตรอันนี้คือขับแค่จากที่บ้านมานี่ก็10 กิโลนะครับนี่หน้าจอตัวนี้ก็จะมีแสงเป็นสีฟ้านะครับวงเงินสีน้ำเงินเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นตัว G นะครับนี่ถ้าตัวพิเศษก็จะมีหน้าจอแบบนี้ถ้าเป็นรุ่นตัวที่ไม่ใช่ตัวท็อปก็จะเป็นหน้าจอเรือนไมล์ธรรมดานะครับปกตินะครับตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 160,298 โล 160,000 โลครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับต้องการดู ในเรื่องของการฟังเพลงหรือว่าข้อความแจ้งเตือนนะครับก็จะมีบอกให้นะครับ นี่ สามารถขับได้อีก182โลนะครับนี่ นะครับ สถานะการขับขี่เป็นอย่างไรบ้างนะครับอัตราบริโภคน้ำมันเทียบกับการใช้น้ำมัน10กิโล อ๋ออันนี้หลังจาก reset นะครับที่ขับปกติก็ประมาณ10กิโลนะครับอันนี้คือ 9.1 คือหลังจากที่ผมไปเติมน้ำมันมานะครับมันก็จะขึ้นมาให้ใหม่นะครับเติมไป500ในประมาณนี้นี่ครับจากขึ้นแดงนะเติมไป500นะครับ ดีเซลตอนนี้ไม่รู้ว่า ลิตรละเท่าไหร่แล้วตอนนี้นะครับ นี่พวงมาลัยเป็นแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเวลากดไปมันก็จะเห็นไหมครับมันเลื่อนหน้าจอเลื่อน นะครับ ก็จะ sync กันส่วนนี้ multifunction sync กับตรงนี้สามารถเล่น FM AM ได้หรือว่าเล่นบลูทูธก็สามารถทำได้นะครับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้แบบไร้สายนะครับหรือต้องการเสียบสายก็จะอยู่ตรงนี้สามารถเสียบสายได้มี power outlet ให้ตรงนี้1แล้วก็ตรงนี้นะครับอีก1นะครับ นี่ตัวนี้แอร์เป็นแบบไฟฟ้านะครับปรับความแรงของพัดลมปรับในเรื่องของอุณหภูมินะครับแล้วก็ปรับช่องทางอากาศของตรงแอร์ต้องการใส่ตรงหน้าต้องการใส่ตรงเท้านะครับถัดไปครับสามารถวางขวดน้ำแก้วน้ำได้นะครับแล้วขวดใหญ่วางได้ไหมอันนี้ ขวดใหญ่วางได้แล้วก็ไม่ติดนะขวดใหญ่วางได้แล้วก็ไม่ติดนะครับ นี่ นะครับสามารถวางได้2ขวดเนาะถ้าเกิดขนาด800มิลลิลิตรเนี่ยเวลาขี่ไปเนี่ยอาจจะมีการขยับหน่อยเพราะว่ามันยังใส่ได้ใหญ่เหมือนแบบนั้นเลยนะครับมีโหมด Eco Mode ให้ Power Mode ให้ก็จะมีการประหยัดพลังงานมากขึ้นเนาะการจ่ายหัวฉีดก็จะน้อยลงพอท่านกด Eco เข้าไปปุ๊บนะครับก็จะมีหน้าจอขึ้นมาแบบนี้ก็จะขึ้นคำว่า Eco นะครับรถก็จะมีความแรงน้อยลงมานะครับแต่แนะนำก็ขับธรรมดาดีกว่าใช้สลับตอนที่รถติดในเมืองแล้วท่านกด Eco นะประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับหรือต้องการการเร่งแซงหัวฉีดมีการเผาผลาญที่ แรงมากขึ้นแล้วก็การจุดระเบิดดีมากขึ้นนะครับ ปิดไปอันนี้เบรกมือเป็นแบบมือเลยนะครับขนาดตึงมือแล้วก็ไม่สูงจนเกินไปนะครับก็คือให้ขึ้นมาประมาณ4ระดับนะครับขึ้นมาประมาณมีเสียงดัง4ครั้งอะนะครับมันจะโอเคถ้าสูงเกินไปเนี่ย เหมือนมันหลวมแล้วนะครับต้องไปปรับมันนะครับอันนี้ก็เช็คให้เรียบร้อยตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับสามารถเล่นโหมดสปอร์ตบวกลบ change เกียร์ได้นะครับถึงได้สูงสุดถึง6 speed นะครับที่ชาร์จแบตไม่ต้องเป็นห่วงนะ นี่มี power outlet ให้2ฝั่งเลยนะครับคนขับชาร์จผู้โดยสารชาร์จนะครับอันนี้วางของพวกของจุกจิกได้นะครับตรงนี้ก็จะมีที่ใส่ของนะครับแล้วก็มีเป็นปลั๊กให้นะครับมีเป็นปลั๊กตรงนี้นะครับ เสียบเป็นปลั๊กเลยนะไม่ใช่ power outlet นะเป็นปลั๊กเลยตัวนี้ก็จะเป็นที่เท้าแขนวางตรงนี้นะครับสภาพสวยนี่ครับดูเบาะผู้โดยสารนี่ครับ ไม่มีการฉีกขาดเลยนี่ครับดูเบาะหลังครับ เบาะสภาพสวยนะครับเบาะสภาพสวย นะครับดูดีเลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูจุดอื่นๆกันนะครับเหลือห้องเครื่องเนาะนะครับเราเห็นภายในกันแล้วนี่คือมุมมองฝั่งทางคนขับเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เพดานด้านบน ม่านกันแดด ไม่มีไฟนะไฟขวดตรงนี้เอาก็น่าจะเพียงพอแต่ว่าไม่โดน 100% นะครับมีไฟให้นะครับอันนี้ไฟไม่ติดนะฝั่งทางนี้ มีเสียหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูให้ครับไม่ยากแค่หลอดไฟ นะครับเดี๋ยวให้ช่างเขาเปลี่ยนให้ร้านใด นะครับตรงนี้ไม่มีกระจกให้นะครับมีที่ใส่ของหนีบตรงนี้ให้นะครับโอเคเป็นประมาณนี้นะครับเพดานด้านบนก็ถือว่าสะอาดเลยนะครับริ้วรอยการใช้งานคือให้ 95% เลยครับนะครับจากสายตาผมดูเลยนะให้ 95% เพราะว่าเด็กน้อยรู้สึกจะไม่มาขีดเล่นๆนะครับนี่ครับสภาพสวย นี่ครับสวยมาก นะฮะ กระจกติดฟิล์มเรียบร้อยหน้า 40นะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็ 60นะครับ กระจกเดี๋ยวทำให้ดูนี่พับเก็บ ไฟฟ้านะครับ กดตรงนี้ นะครับ ขึ้นลงออโต้นะขึ้นลงออโต้ โอ้โหแดดแรงมากครับปิดครับนี่พอปิดนะครับเห็นไหมครับองศาแสงเปลี่ยนชัดเจนเลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวดูในส่วนถัดไปกัน นะครับ เดี๋ยวดูประตูทั้ง4บานเลยเนาะ นี่ครับ นี่ครับนี่คือประตูบานหลังครับ นี่ครับ เบาะคู่หน้าครับของด้านหลังก็สภาพสวยนะครับดูดีเลย นะครับ นี่มีแอร์ให้ ตัวนี้แอร์เย็นเลยครับแอร์ใช้งานได้ครับจับแล้วฉ่ำเลยครับ นะครับแอร์สามารถปรับทิศทางได้ซ้ายขวาขึ้นลงนะครับโอเคเลยส่วนชาร์จแบตก็อยู่ด้านในตรงนี้นะครับ นี่ครับเบาะชายหลังสภาพสวย เบาะไม่มีการฉีกขาดเนาะนะครับเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่สามารถวางขวดน้ำแก้วน้ำได้นะครับวางที่พักพิงแขนได้นะครับมีที่ห้อยตรงนี้สำหรับการที่ต้องการขนของเนาะนะครับเพดานโอเคมีที่ราวจับให้นะครับแล้วก็มีที่ก่อนระหว่างตอนขึ้นเนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวยกสูงก็จะเหยียบเราจะเหยียบบันไดข้างมาก่อนปุ๊บแล้วเราก็จะจับตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปนั่งทั้งตอนขึ้นและตอนลงก็จับได้เลยนะครับสบายมาก นะครับ มาถัดไปครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งทางซ้ายนะครับ นี่คือมุมมองฝั่งทางผู้โดยสารฝั่งทางซ้ายหลังซ้ายนะครับ นี่ครับใครอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์แล้วก็ขอดูได้นะครับ นี่นะครับ กระจกโตโยต้าทั้งหมดนะครับกระจกโตโยต้าทั้งหมดนะครับ โตโยต้าทั้งหมด นะครับ โตโยต้าทั้งหมด นี่นะครับ ครับแผงประตูสวยครับคอนโซลหน้าไม่มีแตกหักไม่มีร้าวเนาะนะครับ นี่ครับ เกียร์ออโต้ครับก็ขับสบายหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับต่างจังหวัดหรือขับในเมืองผมลองดูแล้วนะย้ำว่าผมลองดูแล้วนะ เกียร์อัตโนมัติออโต้เกียร์ธรรมดา อัตราบริโภคน้ำมันไม่ต่างกันเลยเหมือนกัน นะครับผมใช้คนเดียวกันคือเฮ้ยผมเนี่ยแหละขับเองนะครับทั้งตอนนี้มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะแล้วเป็นเครื่อง 2.4 เหมือนกันแล้ว อะไรนะครับ เป็นปีเดียวกันโฉมหน้าเหมือนกันผมลองขับแล้วไม่ได้บรรทุกอะไรนะ เหมือนกันเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านเลือกสำหรับหน้างานว่าท่านต้องการหน้างานแบบไหนท่านเน้นความสบาย เอาเกียร์ออโต้ครับที่เขาว่าเกียร์ออโต้ไม่ดีคือ เขาอาจจะไปบรรทุกของซึ่งไม่ได้ใช้สี่ประตูหรอกครับใช้กระบะแคป เป็นเกียร์ธรรมดา ไว้สำหรับการขึ้นทางแบบออฟโรดติดลมแต่ถ้าเรามาใช้หน้างานแบบนี้ ก็ต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งว่าท่านใช้หน้างานแบบไหนถ้าขับทั่วไปแบบนี้เนี่ย สบายนะครับแต่ถ้าต้องการขนของมาทุกผักขึ้นดอย ต้องไปเอาหัวเดี่ยวต้องไปเอาแคป ที่เป็นเกียร์ธรรมดาเพราะว่ามันจะมีแรงหรือมีความกระชากมากกว่านะครับ ประมาณนี้เนาะในส่วนของตัวเกียร์ธรรมดาแต่ถ้าเกียร์ออโต้ก็ขับสบายเหลือเฟือสำหรับคนบ้านๆแบบเราๆนะครับสามารถขับในเมืองก็ได้ต่างจังหวัดก็ได้ท่องเที่ยวก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของตรงบริเวณห้องเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวค้ำฝากระโปรงสักครู่นะครับ นิดนึงครับภาษีแจ้งนะภาษีผมต่อให้เรียบร้อยแล้วภาษี69ต่อให้แล้วภาษี69ไปตรวจสภาพเมื่อวานที่ตลอนะครับ นี่นะครับนี่คือภายในห้องเครื่องนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนเครื่องปรับอากาศนี่ครับอันนี้ของเดิมนะครับเม็ดอาร์เห็นชัดเจนนี่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็น็อตยึด ฝากระโปรงไม่มีการขยับนะครับหัวน็อตเดิมนะครับ นี่นะครับ ซุ้มซอกเดิม สติ๊กเกอร์มกข้างๆก็จะมีเพจต้องแบนเรียบแบบนี้ห้ามงอห้ามยับตัวนี้เป็นปี 2018 เครื่อง 2.4 cc เห็นไหมครับ cc ลงท้ายก็คือเครื่อง 2,400 นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นบอกเป็นปีแต่ว่าจะบอกในนามเป็นคศนะเป็น 18 ก็คือปี 2018 นะครับตามคานครับแก้มซ้ายขวาเดิมเม็ดอาร์เห็นชัดเจนนะครับ สี่เหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมวงกลมเป็นวงกลมถ้าในกรณีรถโดนชนมาวงกลมจะเละเราจะไม่เรียกว่าเป็นรูปทรงของวงกลมเราจะเรียกว่าเป็นรูปทรงของ มันเละ <laughs> รูปทรงเละครับนะครับไม่ใช่เดิมๆนะถ้าเกิดโดนชนมารูปร่าง โครงสร้างจะเปลี่ยนนะครับตัว L นี่ครับความเดิมเห็นชัดเจนนะครับ นี่ครับตัวยางนี่ครับตัวรอยตรงนี้เนี่ยรอยตรงนี้เกิดจากคราบยางที่มันมีการเสียดสีหรือแรงกระแทกซึ่งใช้เวลาหลายปีมากในการที่มันจะกระแทกนะครับตัวนี้ก็จะเกิดคราบแบบนี้นี่คือของเดิมจากโรงงานเป็นแบบนี้ตัว R ฝั่งทางขวาเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับสี่เหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมวงกลมเป็นวงกลมนะ นี่โครงสร้างเดิมหมด นะครับ โครงสร้างเดิมหมด น็อตไม่ขยับ นี่แล้วไฮไลท์ นี่โตโยต้านะครับรุ่นมี ABS ให้นะครับหม้อพักน้ำสีชมพูใสแบบนี้นี่คือเลขไมล์ 160,000 โลนะครับแบตเตอรี่นะครับเนี่ย โยซ่า นี่ครับแบตเตอรี่สภาพสวยเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตรงบริเวณห้องเครื่องกันนะครับอันนี้ของเดิมนะ นี่ น้ำมันเบรกนะครับ นี่ครับเครื่องครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะ เครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะ นี่ครับผม เดี๋ยวให้ดูกันนะครับ ให้ดูตามขอบห้องเครื่องนะครับเมื่อกี้ดูความเดิมกันไปแล้ว นี่ฮะ นี่ครับไม่มีการรั่วซึมทุกอย่างแห้งสนิทหมดนะครับดูแลดีครับคันนี้เจ้าของคนก่อนนะดูแลดีนะครับ พอมากับผมเนี่ยผมแทบไม่ทำอะไรนะ จริงๆ ในส่วนของตรงฝาท้ายแทบไม่อยากทำสีเลยนะแต่ว่า ถ้าลูกค้ามาเขาอาจจะติก็เลยว่าเอาไปทำดีกว่าเข้าใจว่าอยากได้สีเดิมแต่ว่าคือผมเนี่ยอยากได้สีเดิมแต่ว่าพอเราพิจารณามาคุยกันแล้ว เราทำสีให้ลูกค้าดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดทำสีเนี่ยอีกประมาณ10ปีท่านค่อยทำอีกทีนึงอีก10ปีนะท่านเสียเงินประมาณ 2-3 พันนะครับในการทำสีของตรงฝาท้ายแต่ให้เหลือสีเดิมนะครับ นี่ นะครับผมก็เลยไม่ซีเรียสอะไรก็เลยตัดสินใจว่าเอาไปทำสีดีกว่าเพื่อความสวยงามของตัวรถเนาะแล้วก็มั่นใจในช่างฝีมือของทางผมอยู่แล้วนะครับอ่ะนี่คือรอบห้องเครื่องเป็นประมาณนี้เดี๋ยวสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ นี่กุญแจเป็นแบบนี้นะครับ กุญแจเป็นแบบนี้ นะครับนี่อย่างนี้เลย ในสตาร์ทก็ สตาร์ทได้เลย นะครับ นี่หน้าจอก็เป็นของโตโยต้านะครับเดี๋ยวมา ฟังเสียง เครื่องยนต์กัน เห็นไหมที่ผมให้ดูเมื่อกี้เลข8แล้วก็ขีดเลข1แล้วก็18มันเป็นปี2018ก็คือของเดิมมันนะครับเป็นตัวเขียนอักษร mark ไว้นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงครับ โอเคครับเป็นประมาณนี้ครับ นี่ เป็นประมาณนี้สำหรับการรีวิวเห็นภายในภายนอกกันแล้วเห็นห้องเครื่องเห็นภายในเห็นช่วงล่างนะครับเห็นแม็กเห็นยางเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวชายท้ายกันนะครับ นี่ โอเคเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมครับฝากกันด้วยสำหรับราคาค่าตัวคันนี้ 529,000 บาทเป็นโตโยต้าโฉมโมเดลปี 2018 Hilux REVO 2.4 G Auto Prerunner กับเลขไมล์คันนี้ 160,000 โลนะครับฝากกันด้วยเนาะนะครับสำหรับใครที่ สนใจสามารถโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลยสำหรับวันนี้ผมไลออนจากช่องบุญสมรถบ้านต้องขอตัวลาหน้าที่กันด้วยฝากกดติดตาม นะครับทั้ง YouTube Facebook และ TikTok บุญสมรถบ้านด้วยนะครับ นี่ใครกดติดตามแล้วฝากกด1ไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะถ้าใครกดติดตามแล้วนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ